หลังจากสิ้นราชการสมเด็จพระนเรศวรมหาราช สมเด็จพระเอกาทศรถพระอนุชา เสด็จขึ้นครองราชย์ในปีพ.ศ. 2148 เป็นกษัตริย์องค์ที่ 3 แห่งราชวงศ์สุโขทัย ในรัชสมัยของพระองค์ พระองค์ทรงโปรดให้จัดตั้งคณะราชทูต อัญเชิญพระราชสารและเครื่องบรรณาการไปเจริญสัมพันธไมตรีกับเจ้าชายมอริสที่ประเทศฮอลันดา ซึ่งเป็นคณะทูตไทยคณะแรกที่เดินทางไปทวีปยุโรป ทำให้ทั้งสองประเทศมีการค้าขายต่อกัน สมเด็จพระเอกาทศรถเสด็จสวรรคตเมื่อปีพ.ศ. 2153 อยู่ในราชสมบัติได้ 5 ปี หลังจากสิ้นราชการสมเด็จพระเอกาทศรถ พระโอรสของพระองค์คือ สมเด็จพระศรีสวภาค เสด็จขึ้นครองราชย์เมื่อปีพ.ศ. 2153 เป็นกษัตริย์องค์ที่ 4 แห่งราชวงศ์สุโขทัย โดยมีพระนามในพระสุพรรณบัตรว่า สมเด็จพระสรรเพชญ์ที่ 4 แต่เนื่องด้วยพระองค์ทรงมีพระวรกายที่ไม่แข็งแรง และมีพระเนตรเพียงข้างเดียว ขณะที่พระองค์ทรงครองราชย์ก็ได้เกิดเหตุการณ์โจรญี่ปุ่นปล้นสะดม ไล่ฆ่าชาวบ้าน และจับพระองค์ไปเป็นตัวประกัน ด้วยความหวาดกลัว พระองค์จึงประกาศอภัยโทษ และให้โจรเหล่านั้นสามารถหนีออกจากอยุธยาได้อย่างปลอดภัย เป็นเหตุให้สร้างความไม่พอใจแก่ข้าราชบริพารและประชาชนเป็นอย่างมาก พระศรีศรีและเจ้าหมื่นศรีสวรักษ์จึงก่อการกบฏเข้ายึดวัง และจับพระองค์ไปประหารชีวิตด้วยท่อนจันทร์ จากนั้นได้กราบบังคมทูลเชิญสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมพระอนุชาต่างมารดา เสด็จขึ้นครองราชย์เมื่อปีพ.ศ. 2154 เป็นกษัตริย์องค์ที่ 5 แห่งราชวงศ์สุโขทัย ในรัชสมัยของพระองค์แสดงถึงความรุ่งเรืองของอาณาจักร พระองค์ทรงส่งเสริมทำนุบำรุงศาสนาพุทธในด้านต่างๆ และโปรดเกล้าให้คัดลอกพระไตรปิฎกภาษาบาลีฉบับสมบูรณ์เป็นจำนวนมาก แล้วทรงให้นักปราชญ์ราชบัณฑิตแต่งมหาชาติคำหลวงถวาย และได้พบรอยพระพุทธบาทบนยอดเขาสุวรรณบรรพต ณ แขวงเมืองสระบุรี ต่อมาสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมทรงพระประชวรและเสด็จสวรรคตเมื่อปีพ.ศ. 2171 อยู่ในราชสมบัติได้ 17 ปี โดยหลังจากสิ้นราชการสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม สมเด็จพระเชษฐาธิราชพระโอรสพระองค์โต เสด็จขึ้นครองราชย์เมื่อปีพ.
พ.ศ. 2171 เป็นกษัตริย์องค์ที่ 6 แห่งราชวงศ์สุโขทัย เมื่อพระองค์ทรงขึ้นครองราชย์ก็สร้างความไม่พอใจแก่สมเด็จพระพันปีศรีสิงห์พระอนุชาที่ไม่ได้ราชสมบัติ พระองค์จึงรวบรวมกำลังพลที่เพชรบุรีเพื่อก่อกบฏ เมื่อสมเด็จพระเชษฐาธิราชทรงทราบ จึงส่งทัพไปปราบ และได้จับตัวสมเด็จพระพันปีศรีสิงห์ไปสำเร็จโทษที่วัดโคกพระยา ต่อมามารดาเจ้าพระยากลาโหมสุริยวงศ์ถึงแก่กรรม และได้มีขุนนางไปช่วยงานจำนวนมาก ทำให้เกิดความระแวงทางการเมือง สมเด็จพระเชษฐาธิราชจึงเชื่อว่าจะก่อกบฏ จึงลวงเจ้าพระยากลาโหมสุริยวงศ์เข้ามาในวังเพื่อหวังฆ่า แต่เจ้าพระยากลาโหมสุริยวงศ์รู้ทัน จึงได้ยกทัพเข้ายึดพระราชวังได้สำเร็จ และได้นำตัวสมเด็จพระเชษฐาธิราชไปสำเร็จโทษ แล้วอัญเชิญสมเด็จพระอาทิตยวงศ์ซึ่งมีอายุเพียง 9 พรรษา เสด็จขึ้นครองราชย์เมื่อปี พ.ศ. 2172 เป็นกษัตริย์องค์ที่ 7 แห่งราชวงศ์สุโขทัย แต่ด้วยความทรงพระเยาว์จึงไม่สามารถปฏิบัติงานราชการได้ จนผ่านไปได้ 6 เดือน เหล่าขุนนางก็ได้เห็นว่าสมเด็จพระอาทิตยวงศ์ทรงพระเยาว์เกินไป ไม่รู้จักว่าราชการ จึงได้แต่งตั้งให้เจ้าพระยากลาโหมสุริยวงศ์ขึ้นครองราชย์เมื่อปี พ.ศ. 2172 และได้ตั้งราชวงศ์ขึ้นใหม่คือ ราชวงศ์ปราสาททอง